สวัสดีครับเพื่อนๆชาว PES17 Mobile ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ skill นะครับ การยกบอลข้ามคู่ต่อสู้นะครับ หรือว่า sombrero skill นะครับผม ซึ่งมันคือ แบบนี้นะครับ ซึ่งคนที่ จะใช้ skill นี้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็น Nyemar นะครับผม เพราะว่าเขามี skill นี้นะครับ วิธีการ ซึ่ง skill แบบนี้ ไม่ใช่ว่านักเตะทุกคนจะใช้ได้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะบางคนนะครับผมที่มี วิธีดูนะครับ ให้เราเข้าไปดูนะครับ เข้าไปที่ตัวละครตัวนักเตะของเรานะครับ แล้วก็ ไปที่ skill นะครับ skill เห็นไหมครับ sombrero นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะให้ดู ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งนักเตะไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะมีนะครับผม ลองไปดูซัวเรสมีหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ซัวเรสจะไม่มีนะครับ ถ้าคนไหนไม่มีก็จะใช้ไม่ได้นะครับผม มา เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำกันดูนะครับ เข้าไปโหมดฝึกซ้อมก่อนครับ มาแล้ว ซึ่งวิธีทำไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้แปลว่ามันจะใช้ได้ทุกครั้งนะครับผม มันขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับ ที่คู่ต่อสู้มาอยู่ใกล้เราหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้ยากครับ มันไม่ได้จะใช้ได้ทุกครั้งนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ นี่นิดนึงนะครับ กาเมรา ซึ่งนักเตะที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้ดิบาร่านะครับ เพราะว่าดิบาร่าก็มี skill นี้เหมือนกันนะครับผม มาดูวิธีทำนะครับ วิธีทำก็คือ ให้เรานะครับ ใช้ skill หยุดบอลก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือ แตะขวา และแตะซ้ายครับ เช่นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เนี่ยครับเห็นไหมครับ ถ้าคู่ต่อสู้อยู่ใกล้เรานะครับ ก็จะ ยกแต่ถ้ายกบอลหนีไปเลยครับ แต่ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ได้อยู่ใกล้ๆ มันก็ไม่ไป มันก็ไม่ยกให้นะครับอ๋อวิธีการอีกอย่างหนึ่งลืม ขั้นแรกนะครับ เริ่มใหม่นะครับ ขั้นแรกแตะขวาแล้วแตะซ้ายนะครับ stop บอลก่อนนะครับ แล้ว move ไปในทาง ที่เราจะไปหรือว่าทางที่เราจะแตะบอลนะครับ ทั้งนี้ในเส้นทางนั้นก็ต้องมีคู่ต่อสู้อยู่ด้วยนะครับ ผมเห็นไหมครับ มาตั้งนานนะครับ มันจะไม่ยกนะครับ แต่ถ้าเรามาทางที่มีคู่ต่อสู้นะฮะ เราจะวิ่งหาคู่ต่อสู้นิดนึงนะครับ ก็จะยกหนีนะครับ แบบนี้นะครับผม ซึ่งเราก็จะเดาะบอลไปต่อแล้วก็ยกอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ มันบางครั้งมันก็จะไม่ได้นะครับ กลับมา Dybala คืนนะครับ ให้เรา stop บอลก่อนนะครับ stop บอลแล้ว move ครับ move ยังไม่ยกนะครับ ยกนี้เรียบร้อยครับ เดาะบอลกระดกกลับขึ้น แล้วก็อีกวิธีหนึ่งการกระดกบอลครับ แบบนี้ครับ ไม่พักอกให้ เราจะสามารถกระโดดกลับหลังนะครับ ให้เรา move ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายกบอลแล้วให้เรา move ไปเรื่อยๆนะครับผม มาดูอีกครั้งหนึ่ง stop บอลก่อนนะครับ แล้ว ไม่เจอซะงั้น มาครับ เดาะไปครับ เดาะไป กระโดดกลับหลังแบบนี้ กระโดดกลับนี้ กระโดดอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้ครับ ดูฝั่ง การสัมผัส control ของผมนะครับ ว่าผมสัมผัสไปทางไหนบ้างนะครับผม มา ลองดูอีกครั้งหนึ่ง stop บอล เหมือนเป็นการเปิดใช้ skill ครับอันนี้กดเผลอยิงไปแล้ว นะรอแป๊บนึงนะครับ ขอแย่งบอลคืนก่อน ซึ่งเพื่อนๆอยากรู้ว่านักเตะคนไหนใช้ได้ก็ลองไปเปิดหาดูนักเตะที่เพื่อนๆมีนะครับ แล้วก็ลองมาฝึกซ้อม skill นี้กันดูครับ พวกตัวสีแดงหรือว่าตัวสีขาวบางตัวก็มีนะครับ ตัวแดงหรือว่าตัวเงินนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวสีทองนะครับ ยกไปประมาณนี้นะครับผม ก็ลองไปหัดทำกันดูครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ